แต่ถ้าจะคุยนะคุยไป สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมเอเทนอีกแล้วครับวันนี้ผมจะมาเล่นกับน้องผมไอทีครับ มาไอทีสกายวอล
โอเค
เฮ้ยทีอยู่ไหนวะ เฮ้ย
ไอเอ็มบีบ้าอาจารย์
เฮ้ยอย่า ไอทีอยู่ไหนอะด้านบนเหรอ
อ๋อ ด้านบน
ลงมาลงมาลงมาเร็วเราจะไปเลือก map สกายวอลกันเร็วไอทีเร็วลงลงลง
เฮ้ยได้ยินเสียงซอมบี้
ไอทีเลือกเอา map สกายวอลอ่ะไอทีจะอยู่ตรงไหน
ไอที่อยู่ทางนี้
งั้นพี่เอาทางนี้แล้วกัน
อ้าวเวเรน
กระโดดลงไป กดปุ่ม โอ้โห เร็วหยิบกล่องแล้วเต็มตัวไฟโอ้โหพี่ไม่มีลูกอ๋อมี
มีฟ้าโอ้โหของ
โอ้โห โคตรเกรียนเลยไอทีเอ้ยจะ enchant เร็วๆแข่งกันเอ้ยเดี๋ยว
อะไรเตรียมของเสร็จเลย
พี่วางกล่องก่อนพี่วางประตูกั้นก่อนวางกั้นก่อน นี่
กั้นกันทำไม
กั้นเอาไว้ยิงกันไง ด้านบนมีอะไรอ่ะ โอ้โห ที่มีกล่องอยู่ด้านบนด้วยว่ะ เห็นไหมไม่ใช่ นั่นน่ะ
โอ้โห โอ้โหของเทพทั้งนั้น
ใช่เทพมากเลยเทพมากแล้วไอ้ที่ยืนขึ้นมาเราจะไฟกันแล้ว
แป๊บนึงไอ้ที่ยังอันนั้นไม่เสร็จเลย
แม่นยำ
ไม่โดน
เหรอลองเปิดไปดูเลือดของตัวเองสิ <laughs> เปิดไปดูเลือดของตัวเองสิ มารีบขึ้นมา
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้ใส่ชุดเกราะเลย
อย่า เดี๋ยวจะตายได้ แม่นยำมาดิมีธนูนะเว้ยเฮ้ยแต่ถ้าโดนยิงพี่ก็กระเด็นนั้นเฮ้ยถอยทับกันถอยทับกันถอยทับกัน
ฮ่าลุงน้ำ
เดี๋ยวไอ้ที่เดี๋ยวเฮ้ยไปตรงกลางกันไปตรงกลาง ตรงกลางตรงกลาง
เอเทน
อย่ายิง เฮ้ยอย่า
นี่
ตายยิงก็ไม่โดนยิงก็ไม่โดนยิงก็ไม่โดนอย่าเข้ามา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 เฮ้ยแข่งกันไปตรงกลางเปล่า
นี่
ยิงก็ไม่โดน
เอา
ชนะ ไอเทนชนะมาอย่าพึ่งไอทีมาจะเหลือเราจะเล่นกันใหม่ <laughs> เล่นอีกแค่สองด้านก็พอละไปที
เฮ้ยเอเทนข้างล่าง
ข้างล่างอะไร
ครับ
เฮ้ยทำไมของไอทีอยู่วะ
ไม่อยู่ ว่า
เฮ้ยของมันอยู่ ไอทีไปคนละที่คนละทางเลย ไปใกล้ๆกันนะเว้ย ไอทีอย่าไปไกลหันมาข้างหลังเห็นพี่ไหม
ไหน
อู้น่ะมานี่ ไอทีไปอยู่ตรงนั้นเลย นั่นน่ะ
เอาเนี้ย
เออทางนั้นแหละตรงนั้นแหละ พี่ลงไปก่อนละ
ไอที่เสียวข้างล่างเอ้ยเซนมันมีข้างล่าง
ก็ใช่ไงไอ้โง่แล้วมองทำไมล่ะ มาพร้อม3 2 1กดเฮ้ยของไอทีทำไมยังอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเก็บของเพิ่มก่อน
ทำไมของมันอยู่เอ้าพี่มีนิดเดียวเองเหรอ
<laughs> ไอที่มีคันเดอร์บอล
โอ้โหพี่มีนิดเดียวอ่ะพี่มีของนิดเดียวโอ้โหโคตรนิดเดียวเลย โคตรนิดเดียวอ่ะ แต่ก่อนอื่นพี่ขอ enchant ก่อนเด้อ พี่มี golden apple ไอทีมีไหม
ไอที่กำลังจะนั้น
พี่มียา jump boost ด้วยเอ้ย ที่ มันได้ใช้น้ำเปล่าเว้ย ไอทีต้องกินยาก่อน
ไหนยาไหน
พี่กินยา jump boost ก่อนดีกว่า
มันไม่เห็นมีน้ำเปล่า
นี่ ไอทีก็กรอกน้ำจากด้านล่างดินี่พี่มี jump boost ละ jump boost
แต่เอเทนไอที่ไม่มีขวดเปล่า
เอาไอทีก็กินยาก่อนดิโง่
เอเทน
กินยาในขวดที่มีน้ำอ่ะ
เอโน
ไอ้โง่เอ้ย ทำไมไม่กินก่อนวะ
เฮ้ยเจอแล้วขวดนี้
ไอ้โง่เขาให้กินก่อนแล้วก็เอาไปใส่น้ำไอ้โง่ แล้วก็เอาขวดเนี่ย ขวดกระเปล่าอยู่เนี่ยกรอกน้ำแค่นี้โง่ แล้วเราก็จะแข่งกันไปตรงกลางนะเว้ยเดี๋ยว enchant ก่อน enchant ก่อน ได้เวล6อะ
ว้ายขวดน้ำก็ใส่ไม่ได้ว้ายใส่ได้แค่แครอท
ใส่ได้ ไอ้โง่ ฮะ ไม่ใส่ไม่ได้ เอาแครอทบวกเข้าไปเอาแล้วไม่ได้วะพี่ต้องเอาส่วนผสมอื่น แต่ก่อนอื่น
ใจแล้ว เฮ้ย
พี่ต่อไปตรงกลางแป๊บหนึ่ง
ตรงกลาง ไม่เห็นมี เอาเอเทน
อย่าเข้ามายุ่งอย่าเข้ามายุ่งเฮ้ยไอทีนั่นมันที่ที่พี่สร้างนี่หว่า
บายบาย
อย่าไอทีขี้โกง <laughs> มากระโดดลงมาใหม่เลยทีอะกระโดดมาใหม่เลยพี่จะต่อไปตรงกลาง เออ
แกอยู่ทางไหน
ยังไม่ ทางไหนก็ได้ที่ไอทีคิดว่าจะไปถึงตรงกลางได้เร็วกว่าพี่ใครไปถึงตรงกลางก่อนคนนั้นก็วินไปซะ
แล้วตรงกลางทางไหนอ๋อนั่นไง
เพราะ <laughs> พี่กำลังต่อ
เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ
ตรงกลางมันมีของดี
เดี๋ยวเจอกัน บายบายเอเทนเดี๋ยวเจอกันนะ ลงไปแล้วนะ
แปดอย่าง
นี่
เฮ้ยขี้โกงอ่ะ ไอทีไปเริ่มใหม่เลยถอดชุดกอดอดอะไรให้หมด สม
ไม่
ก็ไอทีขี้โกงอ่ะ ขี้โกงเว้ย
ของ อยู่มาเอาเว้ย
นู่น
นี่
นี่ที่ของพี่
เอาทางใหม่ก็ได้
ไปเลยไปทางใหม่เลย ห้ามโกงนะเว้ย
ก็ได้ ไม่โกงหรอก
พี่ไม่มีหินแล้ว
เฮ้ย ลงผิด
สมน้ำหน้า
ขอลงอีกครั้งหนึ่ง
พี่ไม่มีต้นไม้อ่ะ ไม่มีของอะไรเลยไปคราบอ่ะ แล้วพี่จะไปยังไงวะตรงกลาง
ข้าคงต้องไปอีกทางนึงแล้ว
โดดกัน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  เฮ้ยไอทีอย่าพึ่งนะเดี๋ยวพี่ไปเลือกทางก่อนเลือกทางก่อน
อ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะเราจะคราฟอะไรได้อ่ะ
ตกไปซะ เป็นไงบอกแล้วอย่าขี้โกง
ขอเลือกทางหน่อย เปล่าทุกกล่องมันว่างเปล่าอ่ะ
ก็แสดงว่ากล่องนั้น อ้าวพี่ตายเฉยเลย
<laughs> กล่องนั้น อ๋อมันมี
ก็กล่องนั้นพี่เปิดไปแล้วอะที่นั่นอะ ตายซะ
โอ้ยเดินตรงไปก็ได้
โอ้โหของดีว่ะ
ลงละ ฉันอยู่ทางไหน อยู่คอรอนออยู่ข้างล่างนี้
อย่ายิงกันนะเว้ยให้ไปตรงกลางให้ได้ก่อนค่อยยิงกัน โอ้คราวนี้พี่ต้องไปไกลด้วย
อะไร
ตรงกลางอ่ะ
บายบาย
มาเปลี่ยน map ก่อนเปลี่ยน map ก่อนเปลี่ยน map
เราค่อยเจอกันใหม่นะ
เฮ้ย map พี่หลุด9 นาทีละแล้ววันนี้คุณจะขอ